สวัสดีครับ เคยไหมครับ ที่เราตั้งใจจะทำอะไรที่มันยากๆ หรือเป็นเรื่องใหม่ๆ แต่พอถึงเวลาจริงๆ สมองกับร่างกายเราก็เริ่มทำงานแปลกๆ มันเริ่มจากเสียงเล็กๆ ในหัวที่บอกว่า เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ หรือยังไม่พร้อมหรอก ไม่ก็อยู่ๆ ก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาดื้อๆ ทั้งๆที่เมื่อกี้ยังกระฉับกระเฉงอยู่เลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ในหนังสือ The War of Art ของ Steven Pressfield เขาเรียกสิ่งนี้ว่า resistance มันคือแรงต้านทานที่อยู่ในตัวเราทุกคน ที่คอยขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งที่ท้าทาย สิ่งที่จะทำให้เราเติบโต สมองเราถูกโปรแกรมมาให้ประหยัดพลังงาน และหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจ ดังนั้น เวลาที่เราจะไปทำสิ่งที่ยาก มันก็เลยส่งสัญญาณเตือนภัยปลอมๆมาหลอกเราว่า อันตรายนะ อย่าไปทำเลย ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่เรากลัวคือความเหนื่อยและความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นเท่านั้น แต่สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ รู้ทันมันครับ รู้ว่านั่นเป็นแค่คำหลอกลวง แล้วลงมือทำไปทั้งๆที่ยังรู้สึกกลัว หรือไม่อยากทำนั่นแหละครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้สมองกับร่างกายคุณกำลังหลอกให้คุณหยุดทำอะไรอยู่บ้างคำคมปิดท้ายนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การทำสิ่งที่ยาก แต่คือการไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มทำ Bird Life